สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม คุณได้อัศวินถือถ้วยกลับหัว เขาได้ judgment กลับหัวนะคะ วันนี้คนมีคู่นะคะระวังนะ เรื่องของการงานการเงินอาจจะมีอะไรติดขัดนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เผื่อใจไว้ด้วย การเดินทางก็อาจจะมี delay นะคะ มีปัญหาจุกจิก เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกัน คุณอาจจะน้อยใจคนรักหรือว่าไม่พอใจอะไรเขาบางอย่างนะคะ แฟนได้ judgment กลับหัว มีปัญหาเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ก็คือมีการเถียงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีพลังงาน very soon แล้วก็ there's something better นะคะ เรื่องราวปัญหาอุปสรรคในวันนี้จะอยู่ไม่นานนะคะ เดี๋ยวปรับความเข้าใจกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงปัญหาก็จะสามารถเคลียร์ได้โดยเร็วนะคะ there's something better นะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ คนโสดวันนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจสละโสด หรือว่ามองหาความสัมพันธ์นะคะ รอให้พลังงานดีกว่านี้ก่อนเนาะ วันนี้มันมีอุปสรรคเยอะนะคะ ปัญหารอบๆตัวมันเยอะ เดี๋ยวพลังงานก็ดีขึ้นนะคะ จักรวาลบอกว่าเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวก็ได้เจอคนที่ใช่นะคะ